โอเคครับผมนะก็กราบสวัสดีนะครับ ชาวเน็ตชาว Facebook ชาว YouTube นะครับผมชาวเกมเมอร์ทั้งหลายนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Ragnarok X Next Generation นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวจะมาดูกิจกรรมใหม่นะครับ ที่อัปเดตเข้ามานะครับในเกมนี้นะ ก็จะเป็นในส่วนของกิจกรรม พุ่งทะยานสู่ฟ้านะครับ เป็นกิจกรรมแจก costume นะครับสำหรับสายฟรีก็จะมีโอกาสได้เช่นกันนะ เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าทำยังไงนะ ขั้นแรกเลยนะครับ เราจะต้องกดรับตรง ทางขวาล่างนี้นะครับ รับฟรีทุกวันเมื่อไปครั้งแรกไปกันเลย อันนี้ผมกดรับเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับกิจกรรมนี้ ตรงเมื่อกี้นี้ก็คือเราจะได้ เป็นสัตว์ขี่มานะครับ แล้วก็ตั๋ว ในการใช้แข่งขันนะ สถานที่จะอยู่ที่ ด้านล่างของพรเทรานะครับพรเทราเซาเกต เราจะมาคุยกับ NPC ที่ อยู่ใกล้ๆกับม้าหมุนนะครับ ส่วนนี้จะเป็น quest รายวันนะ โอเค เดี๋ยวดู quest ก่อน อันนี้จะเป็น quest รายวันนะครับ ให้เราทำนะครับ เวลาเราทำเราก็จะได้ตากล่องดนตรีนี้นะ ก็คือ quest ที่เป็น รางวัลที่ได้ตากล่องดนตรีเนี่ยจะรีทุกวันนะครับผม เมื่อวานผมทำไปแล้วรอบนึงนะ แล้ววันนี้มันก็รีมาใหม่นะครับ Children Active อันนี้คือลง dungeon แล้วก็เหลือ เข้าร่วมอีเวนต์แข่งรถ Racing นะครับผมใช้โอดิน 2,000 ใช้ stamina 2,000 ส่งกิล 8 ฆ่าบอส 1 ครั้ง แค่นี้ รายวันนะครับที่ต้องทำนะครับ กิจกรรมมีตั้งแต่ วันที่ 9 ถึงวันที่ 17 พฤษภา นี้เท่านั้นนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มกันเลยนะครับสำหรับการแข่งขัน ศึกพุ่งทะยานสู่ฟ้าเอาผมให้ดูตารางอันดับก่อนนะครับ อันนี้น่าจะเป็น อันดับของวันนี้ คนที่ไวที่สุดคือ1นาที27วิ ก็คือใครที่ติดอันดับอะเวลาถึงตี 5ของวันต่อไปใช่ไหม มันก็จะส่งของให้เรานะครับ จะเป็นในส่วนของกล่องของขวัญสัตว์ขี่ อันนี้จะเป็นสุ่มนะครับ เปิดมาก็จะสุ่ม อันที่ดีที่สุดก็เป็นตาสัตว์ขี่ อันนี้ ดูที่เขาขายกันเท่าไหร่ โอ้โห 900,000 900,000 เพชรชมพูเลยนะ แต่ว่ามันสุ่มนะครับ ได้ยากมาก ป่ะ เดี๋ยวผมจะลงไปเลยนะครับ ลงแข่งนะครับ ก่อนที่เราจะแข่ง เปิดคนไว้ก่อน เดี๋ยวมองไม่เห็นเขา แล้วก็ สัตว์ขี่นะครับผม ต้องเอาม้ามาเล่นนะ เพราะว่ามันแรง มันน่าจะแรงสุดแล้ว มันจะมีเอฟเฟกต์พิเศษ เอฟเฟกต์ skill เร่ง speed เป็นระยะจะ control immunity เมื่อเร่ง speed ในฉากพุ่งทะยานสู่ฟ้านะ แล้วก็ขี่ไปเลยนะครับ ไป จับคู่ ไม่รู้เจอบอทหรือเปล่านะ หรือว่าเจอคน ไปกันเลย กิจกรรมนี้ก็เหมือนของปีที่แล้วนะครับ ที่จะเป็นผึ้งนะครับผม แต่ว่าอันนี้เป็นแบบ อันใหม่ไง ถ้าใครได้ชุดผึ้งของปีที่แล้วอ่ะ ก็เอามาแลกเป็นชุดใหม่นี้ ส่วนใครที่ยังไม่มีก็สามารถแลกชุดผึ้ง อันเก่าได้ แต่ว่าของปีนี้มันเป็น มาในธีมของ ม้ายูนิคอร์น ก็จะพุ่งไปด้วยความว่องไว มันจะมี item ให้เก็บด้วยนะครับ ไอ้รูปดาวๆนะ อุ๊ย ที่สองตามมา คล้ายๆเกมไอ้นี่เหมือนกันนะ ไอ้คาร์ดไรเดอร์อะ ที่แบบเราจะต้อง โยน item ดักเพื่อนไว้ นี่ผมโดนเนี่ย ไม่กดเกาะ จริงๆน่าจะเก็บเกาะไว้ช่วงท้ายๆดีกว่า เบอร์สองมันไล่ผม ตามตูดมาเลย 32 34 35 โอ้โหไม่ทันอ่ะ ยังถือว่าช้าอยู่นะ น่าจะมีวิธีเร่งความเร็วที่ได้มากกว่านี้ ก็คือสัตว์ขี่ไอม้าตัวนี้นะครับ speed มัน 4.5 นะ แต่ผมเมื่อวานนะผมลองเอาไททันลงแล้ว ไททันมัน speed 5 ใช่ไหม แต่ว่าไม่ไหว มันไม่มี skill พุ่งไง มันต้องใช้ม้านี่แหละ โอเคเรียบร้อย ได้ที่1เฉย น่าเจอบอท3ตัว นี่นะครับ นี่ก็คือรางวัลที่เราจะได้ใน1รอบ อันนี้ผมได้ที่1นะ ก็เลยได้2กล่อง ถ้าเกิดได้ที่2น่าจะได้1กล่อง กล่องสัตว์ขี่นะครับ แล้วก็เอามาเปิดสุ่มเอา ก็คือ1วันน่ะ เราจะแข่ง อันนี้ได้ประมาณ3รอบ เราซื้อตั๋วไว้นะครับ ซื้อเป็นเงินนะ เป็นเซนี แต่ว่าถ้าเกิดมันเป็นเพชรเนี่ยเราก็ไม่ต้องซื้อละ เปลืองเงิน ผมก็จะประหยัด ให้มากที่สุด โอเค เรียบร้อย ทีนี้ quest ก็จะเหลือแค่4 quest ตีบอส ส่งกิลนะครับ เดี๋ยวพาไปดูชุดดีกว่า ของปีนี้เนาะ จุดแรกของรางวัลนะครับ นี่ ก็คือไอ้ม้าตัวนี้ที่เราได้ฟรีมันมา1วัน ก็คือมันแจกทุกวันนะครับผม แต่ว่าถ้าอยากได้ถาวรน่ะ ก็ต้องแลกเอา ซึ่งยากมากๆ ต้องใช้ตาสัตว์ขี่อันนี้1อัน แล้วก็ สัตว์ขี่ของปีที่แล้วก็คือไอตัวผึ้งนี้นะครับ Honey Party นะ แล้วก็จะเป็น costume หนูแดง ก็คือต้องเอา ชุดของปีที่แล้ว ผสมกับเหรียญสายรุ้งนะครับมาแลก แล้วก็หางก็เหมือนกัน หางก็ต้องใช้หมวกนะครับมาแลกนะครับ ส่วนอันนี้ ใช้เหรียญ สายรุ้งเพียวๆเลย 400 เหรียญ อันนี้สายฟรีน่าจะเก็บได้นะ ในส่วนของกระเป๋า ถ้าแบบสมมติแบบเพิ่งมาเริ่มเล่นอ่ะ น่าจะได้นะครับ ในระยะเวลา 8 วันนี้ น่าจะทัน แล้วก็เป็น ในส่วนของชุดเก่า เนี่ยเราดูตรงชุดเก่านะ ไอ้3อันเนี้ย ของปีที่แล้วใช่ไหม ชุดผึ้ง สัตว์ขี่ผึ้ง แล้วก็หมวกผึ้ง มันแลกได้2ครั้ง แต่ว่าชุดใหม่ของปีนี้จะแลกได้แค่ ครั้งเดียว โอเค มีอะไรอีกวะ นี่ไง อันนี้ก็เป็น ผังแผนผังของมันนะครับ เมื่อใช้โอดินและค่า MVP นอกเมืองจะมีโอกาสได้ ตากล่องดนตรีและตาสายรุ้งด้วย นี่ ก็คือกิจกรรมเนี่ย ใครที่ดองโอดินไว้นะครับ ก็จะได้เยอะ ได้เหรียญเยอะกว่าชาวบ้านเขาประมาณนั้นแหละ เพราะว่ามันไม่จำกัดโอดินนะ ถ้าเกิดเราไม่สนใจของก็เอาพวกเหรียญไปขายก็ได้ ตอนนี้ อยู่ที่ 1,200 โอ้โห แพงอยู่นะ 1,200 นะครับ ตากล่องดนตรีอยู่ที่ 800โอเคครับผมจบละ ไม่มีอะไรละ สำหรับกิจกรรมนี้ เดี๋ยวผมก็จะไปทำไอ้4 quest นี้ที่เหลือนะ แล้วพอพรุ่งนี้ใช่ไหม มันก็จะรี นะครับ มันก็จะรีให้เราทำใหม่ทุกวัน แต่ quest ด้านล่างเนี่ย ไอ้ quest จำนวนครั้งเติมเงิน จนถึงเติมเงิน 50,000 diamond เนี่ย มันไม่รีนะ โอเค มันก็จะมี quest ให้เราพิมพ์แชทโลกด้วยนะ Race to Win Mouse นะครับ แต่ผมทำไปแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวไปเดิน quest ต่อนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ สำหรับกิจกรรมนี้ก็ไม่มีอะไรมาก เตรียมรับของกันได้เลย นะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscriber ให้กันด้วยนะ กิจกรรมใหม่มานะครับ ผมก็ จะทำคลิปใหม่ๆ มาเจอมาคุยกันได้นะครับ ใน live stream นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือ YouTube สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย ปิ๊ว